Science Around Us รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สัปดาห์นี้พบกับ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่นักบินอวกาศเนี่ยขึ้นไปทำภารกิจในอวกาศอันเวิ้งว้างพวกเขารับประทานอาหารอะไรกันหรือเวลาที่เราดูภาพยนตร์เราจะเห็นอาหารอวกาศเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้วันนี้ Science Around Us จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวิวัฒนาการของอาหารบนอวกาศกันครับ
ช่วงสาระน่ารู้จะพาคุณไปพบกับ
คุณผู้ชมครับแน่นอนว่าเข็มฉีดวัคซีนโควิด -19 เนี่ยเมื่อเราใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วเข็มนั้นจะถูกจัดเป็นขยะติดเชื้อคุณผู้ชมสงสัยกันไหมครับว่าเข็มฉีดวัคซีนที่พวกเราฉีดกันไปเนี่ยถูกนำไปทิ้งที่ไหนหรือมีวิธีการทำลายอย่างไรสาระน่ารู้ในวันนี้ปอนจะพาทุกคนไปไขข้อสงสัยนี้กันครับ
ห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ทุกวันจันทร์ทางช่อง YouTube NSMThailand